แวว อีหยังวะนี่ ใครเนี่ย คา 45P คนนี้ใครครับเนี่ย กล้า 45P
ถึงไรเนี่ยเอล
ฮะ
มาจากไหน
คีย์บอร์ดไง วันคีย์บอร์ด เนี่ยคีย์บอร์ด
ใครซื้อมา
หนู
ซื้อเมื่อไหร่
บ่าย
กี่บาท
300คีย์บอร์ด
ซื้อที่ไหนมา
บานาน่า บานาน่าโคกสูง โอ้โหไม่มีเคสเลยลูก
เช็ดให้มันสะอาด
ครับ
9 บาททุกวัน9 บาททุกวันที่ลาซาด้าที่ลาซาด้า ช็อป 9 บาททุกวัน และแจกคูปองส่งฟรีทั่วไทย 15 เมษายนถึง 30 มิถุนายนนี้
ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย
กระโดดเต้ <laughs> จอทีวีก็ได้มันมีสายเชื่อมอยู่ แฟว อะไรวะเนี่ย โอเคโอเค อะไรก็ไม่รู้ อ๋อมีแค่นี้เดียวเอง คิดว่าเราจะได้อะไร ไม่รู้นะวันนี้เรามาลุ้นดีกว่า เราจะเล่นให้ได้เลย อะไรเนี่ย ชนะโอ้ย น่าจะอีก3ตานะผมว่าอย่างต่ำ ได้แล้ว มาเชิญคนเข้ากองรบมา เข้ากองรบกันมา จุดจุดจุดใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ใครก็ไม่รู้ <laughs> พี่ไม่รู้จักว่ะ ความเร็ว เพิ่มขึ้น ความทนทาน โมดูล เจาะโล่โอ้ มันมีแค่นี้เอง 2 เซตมา ไหวอยู่ ไอ้โบ๊ทไม่เล่นเหรอ ไปเล่นคนเดียวก็ได้วะ มันอาจจะบั๊ก เกม ใครวะ <laughs> เริ่มสงสัยแล้ว ฮะ 3-3เหรอวะ <laughs> รู้ เอ้ย ต้องบุกว่ะ แล้วมันไม่รู้ด้วยว่าคนไหนได้ อ๋อ มันแบ่งเป็นเส้นเลยว่าใครได้ ใครได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตัวไหนดีวะเรา เล่นปืนเสียงไม่ค่อยเป็นอ่ะ ไม่เคยเล่น พร้อม 1 2 3 ฮึบ แพ้ ก็มันก็เล่นยากอยู่นะ ผมเล่นไม่เป็นว่ะ สกอร์เปียนอ่ะ อันนี้ อะไรวะเนี่ย สกอร์เปียนแน่เลยอย่างเงี้ย ที่ไปเล่น Roblox ต่อแล้ว อ๋อ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจอลาวาน่าเอายากว่ะ ไอตัวนี้ได้อยู่ โชคดีเอลอ๋อ พี่นายนี่หว่า ไปดีมาดีไว้พี่ มาดิ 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 เอา มาดิ เฮ้ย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  อ๋อ นึกว่าตัวเหมือนผมว่ะ เลเซอร์กำลังสูงไงเบอร์รัสมันเล่นอยู่ ไอ้นี่ อันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวอะไร ไปหามึงก็แปลกแล้ว เป็นไงล่ะ อ้อไฟเรียกมีไฟ เอ้ยถ้าตัวนี้พอได้อยู่ ตาย มาดิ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  ไปไหนกันครับโยม เอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษ ละ โอ้เกือบตายอ่ะเกือบตายทุกคนเกือบตายนะ ก็ตายว่ะ แต่ฝั่งเราชนะแน่เลย เออเนี่ยชนะแล้วเนี่ยเพราะว่าฝั่งหนึ่งมันมี6ตัวไง ไอ้นี่มันน่าจะทำมาเทสนะ ได้กี่บาทวะ ก็ได้ไม่กี่บาทหรอก100,000จะถึงหรือเปล่า เอ้ยถึงว่ะ100,000ได้ไหมนับไหมนับว่าชัยชนะไหมไม่นับ รับ300เกียรติยศ เดือนล่าศตวรรษ ผมว่ามันบั๊กอ่ะมันเล่นไม่ได้มันบั๊ก มันบั๊กมากี่วันแล้วว่า10 กว่าวันแล้วแม่งยังก็เข้ากองรบไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะไม่รู้เป็นอะไร อันนี้มีจอเล็กไหมไม่มีใช่ไหม มา เรเวนแนนมันเพิ่มต้านทานเหรอ น่าจะใช่นะ ปิง โอ้ชิบหายในโตยูนิตกันหมดเลย โอ้โหติดปืนมาก็เกินไปหนูหรือว่า ไอ้ติดมาก็เกินไปวะ เออเลเวนตัวนี้เอาเรื่องนะเลเวนตัวเนี้ย ติดมาครึ่งๆเลย สายมันมาหาผม เดี๋ยว โอ้แม่งเอ้ยมีโอโรชิมาอีก แล้วโอโรชิมันทำให้เพิ่มเลือดไม่ได้เลย ระเบิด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  ว้าเฮ้ยสกอร์เปียน มาจากข้างหลังไอ้พวกนี้แม่งชอบวิ่ง นี่ไฟลวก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 ไปดิไฟลวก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  ไฟลวกตายไฟลวกตาย เอาดิ อันนี้400กว่าเมตร ไม่ได้อยู่ใกล้เลย แต่มันชอบเล่นรักษาระยะห่างนี่มันเข้าไปยากมาก นี่เขาได้ โอ้เข้าไม่ได้ ไม่เห็นเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตาย กูก็ตายเหมือนกัน เราจะตายเรียบร้อย หาเอ้ย ผมว่าผมจะเอาบินเป็นตัวซุ่มอ่ะ น่าจะมันนะ ตามมันไป ตาย สกอร์เปียน โอเลน พูดแม่งเลย มันสกอร์เปียนมันเนี่ย น่าจะสกอร์เปียนนั่นไง เกือบตายเกือบตาย เกือบตายนะเกือบตายเมื่อกี้ มันน่ะเกือบตาย จะรอให้มัน warp มาหา จะรอให้มัน warp มาหา จะเป็นตัวไป warp หรือว่า รอให้มัน มาดิ warp มาเลย ว้าไม่ทัน มันเหล็กอะ แต่อย่างน้อยมันก็เกือบตาย แหลกชิบหาย